บ้านเดี่ยวและบ้านแฝดหลังใหญ่ในทำเลนครอินทร์-พระราม ห้า เดินทางสะดวกสบายเข้าเมืองง่าย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครัน ที่สำคัญโครงการนี้ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นเป็นส่วนตัว
มีจำนวนบ้านเพียง เก้าสิบเจ็ด หลัง
ที่นี่คือโครงการธนาฮาบิแธต นครอินทร์-พระราม ห้า ค่ะ วันนี้พันและทีมงาน HOMENAYOO พาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการธนาฮาบิแธต นครอินทร์-พระราม ห้า พัฒนาโดยบริษัทอนาบุกิธนาสิริประเทศไทยจำกัดค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดค่ะ เน้นพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะคะของบ้านในโครงการนี้ โดยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากๆนะคะทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะอยู่บนถนนโยธาธิการค่ะ ซึ่งเป็นเส้นที่สามารถเชื่อมไปออกถนนนครอินทร์ได้ ถนนพระราม ห้า ได้นะคะ รวมไปถึงไม่ไกลจากเส้นราชพฤกษ์ด้วยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ มีบ้านอยู่เพียงแค่ เก้าสิบเจ็ด หลังเท่านั้นเป็นส่วนตัวมากๆ ราคาบ้านแฝดเริ่มต้นที่ หกจุดห้าเก้า ล้านบาท และราคาบ้านเดี่ยวเริ่มที่ แปดจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศจริงของโครงการ พัดฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง HOMENAYOO Channel เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการธนาฮาบิแธต นครอินทร์-พระราม ห้า จะอยู่บนถนนโยธาธิการค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ สามารถเชื่อมไปออกถนนพระราม ห้า แล้วก็ถนนนครอินทร์ได้ เป็นย่านอยู่อาศัยอยู่แล้ว บรรยากาศเงียบสงบค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนอยู่อาศัยมากๆเลย ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเชื่อมไปออกถนนพระราม ห้า ได้เนาะ ซึ่งพระราม ห้า เนี่ยก็จะเชื่อมไปออกถนนนครอินทร์ได้ แล้วก็ยังเชื่อมไปออกถนนราชพฤกษ์ได้อีกด้วยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในย่านนี้เนี่ยถือว่าครบครันมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะไปห้างใหญ่ๆ ไปตลาดใหญ่ๆเนาะก็จะมีสถานที่สำคัญเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่ทั้งเส้นราชพฤกษ์ก็มีเยอะมากเลยนะคะ หรือว่าบนเส้นพระราม ห้า อยู่แล้วนครอินทร์อยู่แล้วเนี่ยก็จะมีแหล่งอาหารการกินต่างๆที่ครบมากๆค่ะ เรียกว่าตลอดสองฝั่งข้างทางเนี่ยมีร้านค้าร้านอาหารปั๊มน้ำมันเนี่ยเต็มไปหมดเลย นอกจากนี้ยังตอบโจทย์คนที่ทำงานด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่ในโซนสีลมสาทรเนาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็สามารถจะเดินทางโดยใช้เส้นราชพฤกษ์ก็ได้ข้ามไปฝั่งโทนยาวๆไปสีลมสาทร ซี บี ดี ของกรุงเทพได้ง่ายเลย หรือว่าใครที่จะออกไปโซนบางใหญ่รัตนาธิเบศร์ใจกลางนนทบุรีนะคะ ก็มีตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเชื่อมไปกับถนนบางกรวยจงถนอมนะคะ แล้วก็มีเส้นเลียบทางรถไฟค่ะ รวมไปถึงมีทางพิเศษศรีรัชให้ได้ใช้งานกันด้วยนะคะ ใครที่ทำงานโซนจตุจักรพระรามเก้าอยากเข้าไปโซนสุขุมวิทเนี่ยก็ใช้ทางด่วนก็ได้ค่ะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการเดินทางสะดวกมากๆเลย นอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ถึง สอง สายด้วยกันค่ะ ก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีบางบำรุนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ตอบโจทย์คนที่ทำงานในโซนกรุงเทพมหานคร รวมถึงคนที่ทำงานโซนเมืองนนทบุรีค่ะ โครงการธนาฮาบิแทตนครอินทร์-พระราม ห้า ค่ะ มีพื้นที่ทั้งโครงการเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด ไร่กว่าๆด้วยกันค่ะ จุดที่พัดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณ main gate ของโครงการติดกับถนนโยธาธิการเลยค่ะ บริเวณ main gate ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มทางเข้าออกขนาดใหญ่ค่ะ ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นทันสมัยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จุดนี้เนี่ยก็จะมีไม้กั้นกระดกนะคะ แล้วก็ถัดเข้าไปเนี่ยจะเป็นรั้วเลื่อนเหล็กอัตโนมัติค่ะ ผู้พักอาศัยในโครงการสามารถเข้าออกได้โดยใช้ระบบ Key Card Access ค่ะ สะดวกสบายปลอดภัย จุดนี้จะมีพี่ๆรปภคอยดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเป็นกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทั้งที่บริเวณทางเข้าออกค่ะ แล้วก็จุดสำคัญสำคัญทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการนี้นะคะ เขาก็จะวางตำแหน่งไว้บริเวณกลางโครงการเลยค่ะ ดังนั้นผู้พักอาศัยไม่ว่าจะอยู่โซนไหนนะคะ ก็สามารถมาใช้งานได้อย่างสะดวกเดินมาก็ได้ง่าย ๆ เลย แต่ว่าเขาก็จะมีการเตรียมพื้นที่จอดรถไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครจะขับรถมาจอดเนาะ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยรวมๆกันนะคะ ตรงนี้ประมาณ หนึ่ง ไร่เลยทีเดียวค่ะ จุดที่พัดยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่สวนสาธารณะนะคะ แล้วก็มีอาคารคลับเฮาส์สองชั้นเนี่ยตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะสำหรับสวนสาธารณะตรงนี้ทางโครงการเขาจะมีการทำทางเดินเล่นไว้ให้นะคะ เป็น พื้นที่จ็อกกิ้งหรือว่ามาเดินเล่นออกกำลังกายเช้าๆเย็นๆได้สบายๆเลย มีการทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนไว้ให้ แล้วก็วางเป็นสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆหนูๆนะคะ ก็มาเล่นสนุกๆได้เนาะ ที่สำคัญโครงการนี้นะคะ เขาก็ยังคงพื้นที่สีเขียวดั้งเดิมเอาไว้ด้วยนะ ก็คือมีต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่นี้ดั้งเดิมมากถึง หกสิบเอ็ด ต้นเลยค่ะ เขายังคงอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ก็มีทั้งต้นสะเดา ต้นจามจุรี ต้นมะม่วง ต้นมะขาม ต้นตีนเป็ดทะเลนะคะ นอกจากนี้เขายังลงต้นไม้ใหม่ปลูกหญ้าเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโครงการค่ะ ส่วนอาคารคลับเฮาส์นะคะ ก็จะเป็นอาคาร สอง ชั้นออกแบบมาในสไตล์ Modern Tropical เช่นเดียวกันค่ะ ข้างในมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ไปดูกัน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อันนี้คือบริเวณชั้นล่างนะคะของอาคาร Clubhouse ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่แบบเปิดเนาะ เป็นแบบ semi outdoor แบบนี้ละกัน เป็นพื้นที่ในร่ม แต่ขณะเดียวกันเราก็สามารถจะมองเห็นวิวด้านนอกได้นะคะ อย่างสระว่ายน้ำตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะมองเห็นวิวสวนด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในร่มอยู่ใต้ชายคาของอาคารนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณอยากจะมาว่ายน้ำออกกำลังกายช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็สามารถมาได้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ มาช่วงเย็นๆก็ได้นะคะว่ายน้ำออกกำลังกายได้เต็มที่เลย ขนาดของสระนี้นะคะอยู่ที่ สิบสาม เมตรคูณ ห้า เมตรค่ะ แล้วก็เป็นสระระบบเกลือแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่แล้วนะคะ บริเวณด้านข้างสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนแบบนี้ค่ะ มานั่งพักผ่อนได้ชิลๆสบายๆนะคะ แล้วก็บริเวณนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าจะเป็นลักษณะของผนังที่เป็นช่องลมเปิดด้วยนะ ก็คือช่วยกรองสายตานะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวไม่พอ ยังสามารถเปิดรับลมได้อีกด้วย อากาศในโซนนี้จึงค่อนข้างโฟลว์ดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ ยังมีห้องน้ำค่ะ แยกชายหญิง มีห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ด้วยค่ะ และแน่นอนว่าบริเวณด้านข้างนะคะ ขึ้นมาบนอาคารนี้เนี่ยเขาก็จะมีทางแรมนะคะ ที่รองรับผู้ที่ใช้งานรถเข็นวีลแชร์ เป็นการออกแบบ Universal Design ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง ของอาคาร Clubhouse นะคะ ชั้นบนนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันห้องเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นห้องนี้นะคะก็จะเป็น Kids Room นั่นเองค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ มีของเล่น มีตุ๊กตาให้เด็กๆเนี่ยมาเล่นที่ห้องนี้ก็ได้ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นห้อง Co-working Space นั่นเอง มีห้องนี้นะคะ ห้องที่ หนึ่ง แล้วก็ห้องที่ สอง ค่ะ สามารถมานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานเงียบๆได้ค่ะ เป็นส่วนตัวมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ บนชั้นสองเนี่ยก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นพื้นที่เปิดโล่งแบบนี้นะคะ แบบ semi outdoor เนาะ ลมพัดมาเย็นสบายมากๆเลย ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีระแนงกั้นนะคะ ช่วยพรางสายตาเพิ่มความเป็นส่วนตัว และบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะมีเครื่องออกกำลังกายนะคะ แบบจัดเต็มอุปกรณ์ครบชุดเลยค่ะ มาออกกำลังกายชมวิวได้เพลินๆเลยค่ะ โครงการธนาฮาบิแทต นครอินทร์-พระราม ห้า ออกแบบมาในสไตล์ modern tropical ทันสมัยเรียบหรูเน้นสี earth tone ธรรมชาติ ด้านหน้าเนี่ยมีการออกแบบ facade เป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ มีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด บ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสี่ ตารางวา และบ้านแฝดที่ดินเริ่ม สามสิบห้า ตารางวา
แบบบ้านในโครงการนี้มีให้เลือกทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยบ้านเดี่ยว Type A พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ ต่อมาเป็นบ้านเดี่ยว Type B ค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ต่อมาค่ะเป็นบ้านเดี่ยว Type C พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และต่อมาจะเป็นบ้านแฝด Type D ค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และสุดท้ายค่ะ เป็นบ้านแฝด Type E พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ
บ้านทุกหลังในโครงการนี้นะคะก่อสร้างโดยใช้ระบบ conventional ค่ะ เป็นการก่ออิฐมวลเบาได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มาตรฐานการก่อสร้างค่ะ นอกจากนี้บ้านทุกหลังนะคะเขาก็จะมีส่วนของรั้วเหล็กสีดำมาให้นะคะ ติด mailbox แล้วก็มีถังขยะด้วย พร้อมกับจัดสวนให้เป็นมาตรฐานทุกหลังปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ไว้ให้ด้วยค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่จะพาทุกคนมาชมวันนี้นะคะ จะเป็นแบบ Type A ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่สุดของโครงการเลย พื้นที่ใช้สอย สองร้ ร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรนะคะ กว้างเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพามาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ บ้านนี้เนี่ยจะจอดรถได้ถึง สาม คันด้วยกันนะคะ เป็นที่จอดในร่มแบบนี้ใต้ชายคาค่ะ จอดได้ไม่อึดอัดเลยรองรับได้ถึง สาม คันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของพื้นทรุดตัวด้วย เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการลงเสาเข็มสั้นแบบปูพรมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าพื้นจริงที่ได้ลานจอดตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นแบบคอนกรีตปาดเรียบเนาะ ใครที่อยากจะได้พื้นสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ ทำแบบบ้านตัวอย่างก็ได้ค่ะ ทำเป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของด้านหลังค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะมีการติดตั้งนะคะ เป็น junction box รองรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะติด อี วี Charger ตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หลายๆบ้านเนาะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น เท่านั้นยังไม่พอค่ะ จุดนี้นะคะ ก็จะมีส่วนของพื้นที่เก็บของให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตู้เก็บของนะคะ ยาวไปแนวนี้เลย เก็บของต่างๆได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ส่วนของพื้นที่ลานจอดนะคะ จะมีประตูเข้าบ้านจุดหนึ่งค่ะ ที่เราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะเดินเข้าห้องนอนได้นะคะ จะมีห้องนอนชั้นล่างเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ เผื่อว่าบ้านไหนผู้สูงวัยไปข้างนอกมา ก็นี่ค่ะเดินเข้าประตูนี้ได้เลย ส่วนประตูทางเข้าหลักนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นประตูกระจกเขียวตัดแสงแบบนี้นะคะ ช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้ดี แล้วก็ยังเป็นประตูที่เปิดได้กว้างอีกด้วยนะคะ จะเป็นแบบสามตอนแบบนี้เลย ด้านในเป็นยังไง เดี๋ยวพัดพาไปดูกัน เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ชั้นล่างนี้ค่ะ ส่วนบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นพื้นที่ common area สำหรับทุกคนในครอบครัวเนาะ ก็จะเชื่อมโยงฟังก์ชันถึงกันนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยสว่างโปร่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เขาเน้นช่องแสงให้กับตัวบ้านนะคะ อย่างบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ ก็จะได้ช่องแสงหลายๆจุดด้วยกัน ทำให้บรรยากาศภายในเนี่ยไม่มืดทึบนะคะ โปร่งโล่งอยู่สบาย ความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานของทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร พื้นที่ส่วนแรกตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะจัดเป็นฟังก์ชันนั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ หรือว่าเอาไว้รับแขกก็ได้ วางเป็นโซฟารูปตัว L อย่างเงี้ย ไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็สามารถวางได้ไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็ยังเสริมด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชั้นวางทีวี อ่ะ ใครอยากจะติดแบบแขวนทีวีแบบแขวนตรงนี้ก็ได้ จะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่แบบค่อนข้างกว้างเลย จุดนี้ก็ยังสามารถทำเป็นชั้นวาง อของตกแต่งชั้นวางหนังสือจัดได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็จะเชื่อมไปกับฟังก์ชันรับประทานอาหารนะคะ ที่อยู่ลึกเข้ามาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ สามารถเลือกวางโต๊ะแบบ long table นะคะ รองรับสักประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งเนี่ยก็ยังสามารถวางได้เลย แล้วก็จุดนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆกับประตูด้านข้างบ้านค่ะ ที่เราจะสามารถเปิดออกไปได้นะคะ ไปเจอกับพื้นที่สวนข้างบ้าน แล้วก็ยังสามารถจะเปิดระบายอากาศได้นะคะ เวลาช่วงกลางวันแบบนี้นะคะ เปิดโล่งๆ ลมพัดเข้ามาสบายๆค่ะ และส่วนของพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ครัวทางด้านหลังสุดค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ห้องครัวปิดนั่นเองนะคะ โดยทางโครงการเนี่ยเขาก็จะทำให้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้แบบ สาม ตอนนะคะ เปิดปิดได้ง่ายสะดวกมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเชื่อมพื้นที่ครัวเนาะไปกับพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ย อยากให้พื้นที่มันแบบต่อกันกว้างขึ้น เราเปิดจนสุดเลยก็ได้อ่าแบบนี้นะคะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะทำอาหารเนาะ ไม่อยากให้กลิ่นเข้าไปรบกวนภายในบ้าน ก็ปิดประตูนี้จนสุดได้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูพื้นที่ในห้องครัวกันนะคะ นี่ก็คือพื้นที่ครัวนะคะ ก็คือขนาดก็ค่อนข้างกว้างเลยนะ เราก็สามารถจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบเข้ามุมเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ทำแบบติดซิงค์ล้างจาน หรือว่าใครจะติดเตาไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จัดได้เลย รวมไปถึงที่เก็บของทางด้านล่าง หรือว่าด้านบนอยากจะ built-in เก็บเข้าของเครื่องใช้ต่างๆได้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ วางตู้เย็นได้ด้วย แล้วก็ห้องนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของหน้าต่างนะคะ ที่อยู่ด้านหลังสุดเนี่ยเปิดระบายกลิ่นระบายอากาศได้ แล้วก็ยังมีประตูให้อีกบานนึงทางด้านหลังเปิดออกไปเจอกับพื้นที่ลานซักล้างค่ะ และชั้นล่างนี้นะคะ ก็ยังมีห้องนอนให้อีกห้องนึงค่ะสำหรับทำเป็นห้องนอนของผู้สูงวัย หรือว่าบ้านไหนมีเด็กเล็กนะคะ ก็ปรับห้องนอนนี้ได้ค่ะทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกที่อาจจะไม่ได้สะดวกขึ้นไปนอนชั้นบนนะคะ ใช้ห้องนี้ได้เต็มที่เลยเพราะว่าห้องกว้างมากนะคะ สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตเนี่ยได้สบายๆเลย พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้อย่างลงตัวค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากจะปรับห้องนี้เป็นห้องทำงาน เป็นห้องดูหนังส่วนตัวห้องฟิตเนสนะคะ ก็สามารถจัดได้เลย ที่สำคัญจะมีห้องน้ำนะคะ อยู่ที่หน้าห้องนอนนี้เลยค่ะ สามารถเดินออกไปเนี่ยใช้งานห้องน้ำได้อย่างสะดวกเลย โดยห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่อาบน้ำให้ด้วยค่ะ แบ่งเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกค่ะ บันไดบ้านนะคะ จะวางตำแหน่งไว้ตรงกลางบ้านเลยค่ะ อยู่ที่จุดนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีห้องใต้บันไดเนาะที่เขาก็จะดีไซน์ออกมาเป็นห้องเก็บของค่ะ ซึ่งสามารถเก็บของได้เยอะมากนะคะ พื้นที่กว้างเลยทีเดียว บันไดบ้านเนี่ยนี่ค่ะ เขาก็จะมีการติดเป็นราวจับให้แล้วเรียบร้อยขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย
ส่วนโครงสร้างบันไดจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ได้ในเรื่องของความแข็งแรงมีมาตรฐาน
ที่สำคัญจะได้ช่องแสงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่ส่องสว่างเข้ามานะคะ ผ่านชุดกระจกตรงนี้ค่ะ ทำให้เวลาที่เราขึ้นลงบันไดเนี่ยก็เห็นทางชัดเจนปลอดภัยยังไงขึ้นไปดูชั้นสองกัน ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะสำหรับชั้นสองเนี่ยวัสดุพื้นเขาจะเปลี่ยนมาใช้พื้น เอส พี ซี ค่ะ ก็ได้ฟีลลิ่งที่อบอุ่นสบายตามากขึ้นนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ เป็นเหมือนไม้ธรรมชาติแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีคุณสมบัติค่ะ กันปลวก ไม่บวมน้ำนะคะ คุณภาพดีเลยค่ะ แล้วก็ชั้นสองนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ห้องนอนใหญ่หรือว่า three master bedroom นั่นเอง เดี๋ยวพาทุกคนนะคะมาชมห้องนอนใหญ่หรือว่าห้อง master bedroom ห้องแรกกันดีกว่า ไปดูกัน และนี่แหละค่ะคือความโดดเด่นของบ้านนี้นะคะ ห้องนอนใหญ่ สาม ห้องเลยค่ะ ห้องแรกที่พามาชมกันเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าห้องน้ำของเขานะคะ จะได้อ่างอาบน้ำด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ข้างในห้องนอนนี้กันก่อนนะคะ ก็คือสามารถรองรับเตียงขนาด หก ฟุตเนี่ยได้สบายๆ หรือว่าใครจะอยากได้เตียงขนาดใหญ่กว่านี้เนี่ยก็สามารถ customize ได้เลยนะคะ พร้อมกับพื้นที่ข้างเตียงค่ะ วางเป็นโต๊ะวางโคมไฟแบบนี้ได้ หรือว่ามุมนี้อ่ะคุณจะวางเป็นโต๊ะทำงานก็ยังได้นะคะ โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ แล้วแต่จะจัดเลยค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ในส่วนของปลายเตียงเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถจะบิ้วเป็นชั้นวางทีวีได้นะคะ ชั้นวางของต่างๆเนี่ยก็สามารถจัดได้ตามความต้องการเลย และมุมนี้นะคะจะเป็นมุมแต่งตัวค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าจะอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ สามารถที่จะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเข้ามุมเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้เยอะเลย ทำธุระก็นี่ค่ะ เดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกเลยค่ะ ห้องน้ำนี้มีขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ จัดมาให้ครบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งอ่างล้างหน้านะคะ ที่เขาจะวางอยู่บนเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะคะ เป็นดีไซน์แบบ His and Her เนาะ สามารถใช้งานพร้อมกันได้แบบคุณสามีภรรยาแบบนี้ไม่ต้องแย่งกันใช้นะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้นั่นเองค่ะ ติดกระจกเงาบานใหญ่มาให้แบบนี้เลยอ่ะและใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้เช่นเดียวกัน ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่อาบน้ำแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะได้อ่างอาบน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถมานอนแช่ตัวได้สบายๆ มีการติดตั้งเป็นฝักบัวตรงนี้ไว้ให้ด้วย และเกิดว่าใครอยากอาบน้ำแบบฝักบัวแบบจริงจังเลยแบบเนี้ย นี่ค่ะ เขาก็จะมีการแยกส่วนฟังก์ชันนี้มาให้นะคะ ก็จะมีการติดตั้งเป็นฝักบัวมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีฉากกั้นติดมาให้แบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่พัดชอบมากของห้องน้ำนี้นะคะ คือเขาจะมีการดีไซน์เป็นเหมือนระเบียงเล็กๆนะคะ ให้บริเวณด้านข้าง แล้วก็กั้นด้วยระแนงแบบนี้นะคะ ก็คือช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวเนาะอ่าแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานพื้นที่ระเบียงนี้ได้จริงๆนะคะ ก็คืออาจจะปลูกเป็นต้นไม้ก็ได้อ่าหรือว่าเป็นสวนกระถางเล็กๆแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่น ใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ก็สามารถติดเป็นมูลี่บริเวณนี้ก็ได้ค่ะ และอีก สอง ห้องนอนใหญ่นะคะ ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าบ้านนี้เนี่ยได้ข้างบน สาม ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ว่านี่เราสามารถที่จะให้ลูกๆอยู่ก็ได้ อยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนห้องนอนแล้ว เพราะว่าห้องกว้างมากจริงๆ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ จะวางโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้าน ชั้นวางทีวีส่วนด้านนี้ทำเป็นมุมแต่งตัวก็ได้นะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ โครงการธนาฮาบิแทต นครอินทร์-พระราม ห้า เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านแฝดพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ไว้อยู่อาศัย บนทำเลที่เดินทางสะดวกสบายค่ะ เดินทางเข้ากรุงเทพก็ง่ายนะคะ หรือว่าจะออกไปนนทบุรีก็สะดวกค่ะ
โดยจะเน้นการเดินทางเชื่อมเมืองค่ะ เช่นโซนจตุจักรบางซื่อเนี่ยเข้าเมืองได้สะดวกมากๆเลย
เนื่องจากว่าทำเลที่ตั้งของโครงการสามารถเชื่อมต่อถนนนครอินทร์ สิรินธร พระราม ห้า อยู่ใกล้กับวงเวียนพระราม ห้า ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังเส้นราชพฤกษ์ได้ง่ายเลยค่ะ รวมไปถึงเส้นปิ่นเกล้าก็ได้นะคะ มีทางเลือกในการเดินทางเข้าเมืองหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนศรีรัชค่ะ รวมไปถึงใกล้รถไฟฟ้าถึงสองสายค่ะ ก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนสถานที่สำคัญต่างๆใกล้เคียงโครงการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยก็มีครบเลยค่ะ อย่างเช่นเส้นนครอินทร์เองเนี่ยก็มีทั้งโลตัสนครอินทร์ มีแมคโครนครอินทร์ค่ะ รวมไปถึงไทยวัสดุนครอินทร์ ตลาดพระราม ห้า ตลาดขนาดใหญ่ในย่านนี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลค่ะ สามารถขับรถไปได้ง่ายๆเลย หรือถ้าเกิดว่าใครจะไปแหล่งช้อปปิ้ง community mall ห้างสรรพสินค้านะคะ ที่อิงไปกับเส้นราชพฤกษ์เนี่ยโอ้โห ตรงบริเวณนั้นมีให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น The Walk ราชพฤกษ์นะคะ Central West View ค่ะ
และยังสามารถเดินทางไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้ง่ายด้วยค่ะ
รวมไปถึงมี The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์ Home Pro ราชพฤกษ์ หรือว่าจะอิงไปทางโซนบางใหญ่นะคะ ก็มี Central Westgate ค่ะ มี อีเกีย บางใหญ่ แล้วก็มี Home Pro บางใหญ่ค่ะ ส่วนโรงพยาบาลใกล้เคียงโครงการนะคะ ก็มีทั้งโรงพยาบาลบางกรวย โรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรีโรงพยาบาลหูตาคอจมูก โรงพยาบาลเจ้าพระยา โรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนล รัตนาธิเบศร์ ส่วนสถานศึกษาใกล้เคียงโครงการนะคะ ก็มีโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี โรงเรียนอุดมศึกษา โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีราชพฤกษ์ โรงเรียนสตรีนนทบุรี โรงเรียนเด่นล่าพระราม ห้า และมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ โครงการนี้โดดเด่นในเรื่องของพื้นที่สีเขียวค่ะ ซึ่งเขาให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ บรรยากาศของโครงการเนี่ยร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางแบบครบครันน่าใช้งานค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบความปลอดภัยด้วย ตั้งแต่บริเวณหน้าโครงการเข้ามาเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีประตูเลื่อนอัตโนมัตินะคะ สามารถเข้าออกได้ผ่านระบบ Easy Pass สะดวกแล้วก็ปลอดภัย มาพร้อมกับกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ บริเวณจุดสำคัญสำคัญทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ ส่วนความโดดเด่นของตัวบ้านที่นี่ค่ะ นั่นก็คือพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ ที่รองรับการอยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวหลายคนเนี่ยอยู่ได้สบายๆเลยค่ะ และเขาก็มีการออกแบบนะคะ ให้สามารถใช้งานพื้นที่ต่างๆได้อย่างเต็มที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ อย่างบ้านหลังเมื่อสักครู่ที่พาทุกคนไปชมกันนะคะ ก็จะมีห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงวัยด้วยค่ะ มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมของทุกคนในครอบครัว ส่วนห้องนอนทุกห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำภายในตัว แล้วก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ก็เลือกได้ตามแต่ละไลฟ์สไตล์เลยนะคะ และการก่อสร้างโครงการนี้นะคะ ก็ยังมีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน เชื่อถือได้ในตัวแบรนด์ธนาสิริค่ะจำนวนบ้านในโครงการมีเพียงแค่ เก้าสิบเจ็ด หลังเท่านั้น บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวค่ะสำหรับราคาของโครงการนี้บ้านแฝดเริ่มต้นที่ หกจุดห้าเก้า ล้านบาท ส่วนบ้านเดี่ยวเริ่มที่ แปดจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ ราคาค่าส่วนกลางอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือน หากคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด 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 กด หนึ่ง สาม ค่ะ โครงการเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาไปจนถึง สิบแปด นาฬิกา และทั้งหมดนี้ก็คือโครงการธนาฮาบิแทต นครอินทร์-พระราม ห้า หากคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้พัดฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง HOMENAYOO Channel ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา นอกจากนี้เรายังมีข่าวสารอัปเดตในแวดวงอสังหานะคะ แล้วก็มีรีวิวฉบับเต็ม สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้ค่ะที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม หรือว่าจะติดตามผ่านทาง Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เรามีช่อง TikTok แล้วนะคะ สามารถไปกด Follow กันได้นะ แล้วกลับมาพบกับพัดได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ